นี่ครับ
แล้วก็จะอ่อนมัน
นี่คือทองม้วนน้ำตาลโตนดบ้านถ้ำเสืออำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนี่เขาใช้แป้งเลยนะครับ อันนี้
แป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
นี่ มันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับในนี้
แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำตาลโตนด แล้วก็ไข่ แล้วก็กะทิ
อ๋อกะทิด้วยโอ้โห
แล้วก็พริกไทยผักช
นี่ครับ
ี
ทำทำยากไหมครับแม่
ก็ยากอยู่
โอ้แต่น่ากินมากเลย นี่ดู ทองม้วนน้ำตาลโตนด อันนี้แบบหวานนะครับ
แบบเค็มค่ะ
แบบเค็มแบบเค็มแล้วมีอะไรอีกเห็น มีกับหวานไหมมีหวานไหม
มีค่ะ แต่หวานก็มีแต่ว่า
หวานก็มี
หวานมาทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องอบ มันต้องอบควันเทียน
อ๋ออบควันเทียนด้วย อืม กว่าจะได้แต่ละชิ้นไม่ยากเลยนะครับ แวะมาอุดหนุนก็ได้ที่บ้านถ้ำเสือนะครับ แก่งกระจานเพชรบุรี
ค่ะ